ชีวิตผมเปลี่ยนไปเพราะ Atomy เลยครับ ผมเป็นผู้ชายที่มีความสุข เป็นผู้ชายที่ดูเท่ครับ สวัสดีครับ ผมคิมซองอิลครับ ดูเหมือนว่าทุกคนที่ฟังผมพูดจะเขินแทนผมมากกว่าผมเองอีกนะครับ ตอนนี้คิมกวางยอนอิมพีเรียลก็นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ลองเดาดูครับว่าผมกับเขาคุยอะไรกันในห้องพักอิมพีเรียลก่อนขึ้นเวที ก็คุยกันว่าใครดูเท่กว่ากันนะ ถ้าเป็นคนอื่นผมอาจจะยอมรับก็ได้นะ แต่จะให้ผมยอมรับว่าอิมพีเรียลคิมกวางยอนดูเท่กว่าผมนี้ผมยอมไม่ได้จริงๆเลย แต่ที่ผมหมายถึงคำว่าเท่นะ ไม่ได้หมายถึงหน้าตาหล่อหรืออะไรแบบนั้นหรอกนะ แต่มันคือการที่เราไม่รู้สึกเขินอีกต่อไป และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจต่อหน้าทุกคนเลย เขาพูดกันว่าคำพูดของคนมันมีพลังจริงๆใช่ไหมทุกครั้งที่ผมขึ้นเวที ผมจะพูดเสมอว่า ผมมีความสุขและผมใช้ชีวิตแบบไม่อายใครอีกแล้ว ผมได้ชื่อเสียงกลับคืนมาแล้ว ผมหวังว่าทุกคนที่นี่จะเติบโตเป็นผู้นำที่เจ๋งสุดๆ และได้แนะนำตัวพร้อมฉายาที่ภูมิใจและเข้ากับตัวเองจริงๆ เมื่อวานมีงานเลี้ยงส่งท้ายปีที่สำนักงานใหญ่ แล้วสโลแกนสำหรับปีหน้าก็คือไม่ทำอย่างถี่ถ้วนก็ทำอย่างบ้าคลั่งครับ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าคำว่าบ้าคลั่งแปลว่าอะไร สำหรับผมนะ แค่คิดถึงช่วงแรกๆที่ผมเริ่มทำธุรกิจกับ Atomy ก็รู้เลยว่าคำนี้มันหมายถึงอะไร ตอนนั้นผมต้องออกไปหาลูกค้า แต่ดันไม่มีเงินจนต้องหลบหน้าลูกค้าเลยครับ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมต้องขับรถพาลูกค้าที่เชิญไว้ไปงานสัมมนา แต่ผมกลับขึ้นทางด่วนไม่ได้ครับ รู้ไหมว่าทำไม ก็เพราะว่าไม่มีตังค์นะสิ แล้วระหว่างทางรถก็ดับไปเลยครับ รู้ไหมว่าเพราะอะไรถึงดับ น้ำมันหมดนะครับ แม้ตอนนี้ผมจะยืนอยู่บนเวทีแห่งความสำเร็จ แต่ทุกคนที่เป็นผู้นำใน Atomy ก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ต้องต่อสู้ ดิ้นรนและอดทนแบบนั้นมาเหมือนกันนะครับ แล้วใครล่ะครับที่ใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยงที่สุดใน Atomy ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะ ผมว่าคนที่ใช้ชีวิตได้คุ้มที่สุดในช่วงเวลาสั้นๆ ก็คือประธานพักฮันกิลนะ ท่านก็พูดไว้เมื่อวานเหมือนกันนะครับ ว่าท่านอาจไม่ได้ทำทุกอย่างอย่างละเอียด แต่ใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยงจริงๆครับ ผู้นำทุกคนที่ได้เห็นการเริ่มต้นของ Atomy ต่างก็รู้สึกเห็นด้วยครับ ไม่ใช่แค่บ้าคลั่งนะแต่คุณยังทำแบบละเอียดรอบคอบด้วยแล้วสำหรับปี 2024 ท่านก็คิดสโลแกนว่าไม่ทำอย่างถี่ถ้วนก็ทำอย่างบ้าคลั่งขึ้นมา ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ท่านฝากไว้ให้กับ leader ทุกคนและสมาชิกอะโทมี่ทุกคนเลยนะครับ ท่านยังพูดอีกว่าโหงเฮงสำคัญน้อยกว่าจิตใจและจิตใจสำคัญน้อยกว่าคำพูด ท่านบอกว่าเราต้องรู้จักพูดให้เป็น เพราะท่านผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะมากและสิ่งเหล่านั้นก็เก็บสะสมอยู่ในใจครับ มันกลมกลืนกันอย่างลงตัวจนทุกครั้งที่ท่านพูดคำพูดนั้นก็จะเข้ากับสถานการณ์เสมอครับ ลองย้อนกลับไปดูสิจะเห็นว่ามีคำพูดสำคัญมากมาย ที่พวกเราชาวอะโทมี่จำได้ล้วนมาจากท่านนะ อะโทมี่เริ่มต้นขึ้นด้วยเป้าหมายว่าความสำเร็จของลูกค้าครับ เพราะท่านเคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนและเคยฝันอยากมีอิสรภาพจึงรู้ซึ่งดีว่าความสำเร็จของลูกค้าหมายถึงอะไร หลังจากนั้นก็วางเป้าว่าจะช่วยให้ลูกค้าประสบความสำเร็จให้ได้ และก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางในการกระจายสินค้าจนกลายเป็นบริษัทชั้นเยี่ยมระดับโลกเลยครับและเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับนักธุรกิจหน้าใหม่ ที่เพิ่งเริ่มต้นเขาก็ได้สร้างคำว่ากฎแห่งใจของเขาขึ้นมาครับ ไม่ว่าใครก็กลัวเวลาต้องไปเจอลูกค้าใหม่ๆครับแต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องไปกลัวเลยนะเราไม่ต้องไปกังวลว่าฝั่งเขาจะปฏิเสธหรือไม่ถูกใจเราก็แค่พูดอย่างมั่นใจในสิ่งที่เราเห็นแค่วางใจในวิสัยทัศน์ของอะโทมี่ที่เราเชื่อก็พอแล้วนี่แหละคือหัวใจของเราไงเพราะแบบนั้นเขาถึงอยากให้เรากล้าที่จะพูดแล้วก็อย่ากลัวอีกต่อไปนี่แหละคือกฎในใจของเขาแล้วค่าคอมมิชชั่นที่เราได้รับเขาเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าค่าความทุ่มเทครับคำนี้ก็เป็นอีกคำที่คุณพูดออกมาจากใจพอรู้ว่ามันจำเป็นต้องมี ค่าความตั้งใจครับใช่ครับค่าความตั้งใจบนโลกนี้มีคนหลากหลายมากนะครับเราไม่สามารถเลือกทำงานแค่กับคนที่เข้ากับเราได้ตลอดหรอกส่วนใหญ่แล้วคนที่เราเจอจะคิดไม่เหมือนเราหรอก เราต้องเจอคนหลายแบบแม้แต่คนที่มีนิสัยแปลกๆถึงจะได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองจนเป็นนักสร้างเครือข่ายตัวจริงได้แล้วเราก็จะเริ่มมีทักษะในการวิเคราะห์ได้ว่าคนพวกนั้นต้องการอะไร แล้วในอนาคตทุกคนก็จะต้องเจอกับสถานการณ์แบบนั้นแน่นอนครับตอนนั้นอย่าลืมนะว่าค่าคอมมิชชั่นที่เราได้มาคือค่าความทุ่มเทนะอีกอย่างที่ผมยังจำได้ก็คือ ท่านเคยพูดว่าคนที่ไม่มีความตั้งใจจริงก็คือคนที่ไม่รักครอบครัวจริงๆผมว่าประโยคนี้สำคัญมากนะควรจำไว้ให้ดีทุกคนที่อยู่ตรงนี้คือตัวแทนของครอบครัวนะครับถ้าคุณรักครอบครัวของคุณจริงๆความรักนั้นจะกลายเป็นพลังให้คุณมุ่งมั่นครับ ถ้าเราอยู่คนเดียวบนโลกนี้ก็คงใช้ชีวิตตามใจตัวเองได้ถึงตายไปก็ไม่เป็นไรแต่พ่อแม่กับครอบครัวของเรากำลังจับตามองเราอยู่นะแล้วโชคชะตาของพวกเขาอยู่ในมือใครล่ะมันอยู่ในมือเราคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนั่นแหละ ดังนั้นถึงแม้ว่าเราจะไม่มีความมุ่งมั่นเราก็ต้องสร้างมันขึ้นมาแล้วไม่ว่าจะเหนื่อยหรือเจออุปสรรคมากแค่ไหนเราก็ต้องสู้ให้ได้พลังความกล้าและความมุ่งมั่นทั้งหมดนั้นมันเกิดขึ้นเพราะเรามีครอบครัวที่ต้องปกป้องในธุรกิจอะโทมี่ที่สร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตประจำวันผมหวังว่าทุกคนจะลุกขึ้นสู้ในฐานะตัวแทนของครอบครัวและผมเฝ้าระวังที่ทุกคนจะได้ขึ้นเวทีรับเสียงปรบมือ ในฐานะผู้นำที่ยอดเยี่ยมครับขอบคุณครับ